สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวจานคู่ขาอิสระมานะคะกำลังมาส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้คือรถไปรษณีย์ค่ะ มาส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ของไปถึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ไปรษณีย์ก็จะโทรหาลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ค่ะ ดูนะคะ วันนี้มาส่งสองอย่างนะคะ ส่งห้าขาพวนด้วยนะคะห้าขาพวนนี้ก็ส่งที่กำแพงเพชรเหมือนกันค่ะ แล้วมาส่งเครื่องหยอดข้าวโพด สองแถว จานคู่นั่งขับแบบขาอิสระดูนะคะ ดูคุณลักษณะของมันนะโดยรอบนะคะ คานคานตัวนี้เป็นคานสองชั้นนะคะ ความกว้างของคานก็คือหนึ่งเมตรค่ะ ตัวนี้ดูจาน ดูจานนะคะ จานแหวกเป็นจานใบขี้เมา แล้วมีโช้คอัพทำงาน โช้คตัวนี้ทำงานนะคะ เพื่อเวลาเราหยอดนี่หยอดตามขั้นบันไดตามทางไม่ราบเรียบตามภูเขาภูเขาตัวนี้สามารถหยอดได้หมดนะคะ จะมีตัวโช้คตัวนี้ทำงานค่ะ โช้คอัพตัวนี้ทำงานนะคะ ระยะห่างของร่องจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งตัวนี้ก็คือ หกสิบห้าเซนนะคะ คือหกสิบห้าเซนค่ะ จากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งนะคะ ถังนะคะ ถังข้าวโพดมีสองถัง สีส้มนี้เป็นถังข้าวโพดนะคะ มีสองถัง ในถังข้าวโพดนี้จะมีจานอ่าสี่หุนให้ จานสี่หุนข้าวโลกข้าวโพดจะลงทีละสองเมตร ระยะห่างของต้นก็คือยี่สิบเซนนะคะ แล้วเราก็จะแถมจานตัวนี้คือจานสามหุนครึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแถมแถมให้ลูกค้าไปนะคะ จานสามหุนครึ่งข้าวโพดจะลงทีละหนึ่งเมตร ระยะห่างของต้นก็คือสิบห้าเซนนะคะ ถังปุ๋ย เป็นถังสแตนเลสนะคะ ตัวถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลส ถังปุ๋ยนี้ใส่ปุ๋ยได้ประมาณยี่สิบกว่าโลนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ดูโดยรอบนะคะ ถ้าใครสนใจลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ ของมีสต็อกไว้เต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บไม่ต้องรอสินค้าส่งให้ได้ทันทีค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ ดูจานใบกบนะคะใบกบมีสองใบกบใบแรกไม่ลงใบที่สองเขาก็กบต่อ ตัวนั้นก็คือกงจักรตัวที่ทำงานนะคะกงจักรตัวที่ทำงานนะคะตัวนี้ โครงคานถาวรแน่นหนาถาวรนะคะตัวนี้มีลูกปืนในตัวนี้นี่ลูกปืนตรงจานนี่ เป็นลูกปืนอ่าหกสองศูนย์ห้าสี่ตลับนะคะแต่ละขามีลูกปืนสี่ตลับตัวนี้มีสองขานะคะก็คือแปดตลับนะคะ ลูกค้าขอบคุณลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรมากนะคะที่สั่งสินค้าไว้เนื้อเชื่อใจร้านก่อกนกการเกษตรสั่งสินค้ามานะคะเครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวจานคู่ขาอิสระมานะคะ อ่าขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ